สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การมาในดวง ที่เรื่องคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า คนรักเก่าเขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้นะแล้วเขาคิดจะทำอะไรไหม ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคนที่มาเจอคลิปคลิปนี้นะคะ คนรักเก่าเขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้ ลัคนาราศีของคุณและเขา ริบบ้าราศีตุลธาตุลม คนรักเก่าอาจจะเป็นแฟนเก่าคนคบคนคุยเก่าความสัมพันธ์เก่าๆนะคะหรือว่าคนเก่าล่าสุดก็ได้ ลิบบ้าราศีตุลธาตุลมอคอเรียราศีกุมธาตุลมพลูโตธาตุลมมิถุนตุกุมมูลราศีมีนราศีกรกฎ วีนัสราศีพฤษภราศีตุลวาธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ทรัสราศีพฤษภธาตุดินเอิร์ธธาตุดินพฤษภกองกอตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามีเจ็ด สิบหก สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สอง ยี่สิบสอง สิบสี่ แล้วก็ยี่สิบหกลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรวันที่เกิดไม่มีไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามีก็คือเป็นดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของท่านที่มาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้ตรวจสอบพลังงานของคุณ ดูดิแม่หมอใช้ จนกล่อง กล่องไพ่ ต้องมีการซ่อมแซมกันแล้วนะคะ เยินมาก ใช้งานหนักมา ห้าหก ปีแล้วนะคะ คนรักเก่าเขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้เวลานี้ ขอดูนะคะขออนุญาต เปิดดวงชะตาของท่านที่มาเจอคลิปคลิปนี้ว่า ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้เป็นการเปิดดวงชะตาเลยเนาะ เป็นการเปิดดวงชะตาทำนายดวงชะตานะคะเปิดดวงเลย นี่คือพลังงานของคุณนะคะเจ็ดคาถา มีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ นะอาจจะเป็นในเรื่องของอาชีพการงานที่คุณ มุ่งหวังไว้นะคะอยากจะทำให้มันสำเร็จไม่ว่าคุณจะทำงานธุรกิจการงานอะไรตอนนี้ คุณมีความเรียกว่าหมกมุ่นเลยทีเดียวเจ็ดคาถาเนี่ยนะคะ เออแม้มันจะยังไม่สำเร็จแต่คุณก็จะพยายามทำให้มันสำเร็จให้ได้คุณเครียด นะคุณอยากมีความ มั่นคงในชีวิตนะคุณอยากมีเงินเก็บมีเงินเงินออมคุณใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมี นะคะที่คุณรู้ที่คุณศึกษาเรียนรู้มาเนี่ย มีการนำความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะนำมาผลิตเป็นผลงาน นะสร้างรายได้ให้กับคุณนะแล้วคุณก็คือแบบมีความขยันมากๆนะมีความ ทะเยอทะยานมากๆนะคะ ในการที่แบบจะเป็นดาวใช่ไหม เราอยากจะเป็นดาวนะคะ เราจะมีชื่อเสียงนะคะ บางคนท่านคือแบบ เอออาจจะมีการ ทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับโซเชียลนะคะ อยากจะเป็นครีเอเตอร์ อยากจะเป็นไลฟ์โค้ชนะคะ อยากจะเป็นคนที่แบบเรียกว่า โปรดิวเซอร์หรือว่า เกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างชื่อเสียงนะคะ สร้างคลิปสร้างรายได้นะ ทุกแอปทุกช่องทาง นะทำให้ตัวของคุณคือแบบมีความพยายามมากๆเลย คุณพยายามที่จะไม่เครียด พยายามที่จะไม่กดดันตัวเองนะคะ คือเหมือนกับ ในพลังงานของตัวของคุณเนี่ย คุณอยากจะสร้างความสำเร็จ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เพื่ออนาคตข้างหน้า นะคะ แล้วตัวของคุณจะได้ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยนะ ถ้าคุณทำตอนนี้ นะคะ แล้วคุณประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย คุณจะได้เหมือนกับคือไม่ลำบาก นะในช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะหมดแรงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือได้ว่านะตัวของคุณเนี่ยก็มีชื่อเสียง ประสบความสำเร็จนะในระดับหนึ่งนะ แต่อาจจะยังไม่ถูกใจ ไม่เป็นที่พอใจสำหรับตัวของคุณนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าเลือกที่จะ ปลีกวิเวกนะคะ เป็นการที่แบบไปโฟกัส ในเรื่องงานที่ทำนะคะ ให้มันสำเร็จอะคือแบบแม้คุณจะมีในเรื่องของปัญหาเก่าๆนะคะ ความสัมพันธ์เก่าอดีตเก่านะคะ มารุมเร้าหัวใจของคุณ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบตัวของคุณเนี่ย พยายามที่จะไม่สนใจ พยายามที่จะเรื่องลืมเรื่องราวอดีตเก่าๆนะ แต่เชื่อว่า พลังงานของคุณเหมือน จะมีใครบางคนอะนะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณ เข้ามาเติมเต็ม เข้ามาช่วยเหลือ support ดูแลคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนรักของคุณ นะ หรือว่าคนที่คุณคิดถึงก็ได้เนาะ นี่คือพลังงานของคุณ หรือว่าเป็นคนใหม่เอ่ย พลังงานเหมือนกับว่าตัวของคุณไม่ได้โสดเลยนะเนี่ย เหมือนคุณมีแฟนหรือว่ามีคนที่แบบคิดถึงอยู่ในใจตลอดเวลา นะคะ คนรักเก่าเขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้เวลานี้ คนรักเก่าแฟนเก่าคนคบคนคุยเก่า เขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้เวลานี้ ขอดูหน่อย ขอดูว่าเขามองว่าคุณเป็นอย่างไร ขอ ดูพลังงานของคนรักเก่าของคุณหน่อยนะคะ ห้าใบว่า เขาเป็นใครเป็นความสัมพันธ์แบบไหน ชาริออตจ้าเป็นคนทางไกล ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนได้ เขาเป็นคนที่มีความขยันไม่ต่างจากคุณเลยนะคะ มีความขยันมีความมุ่งมั่นอดทน ขยันแข็งแข็งในการทำมาหากินสร้างความมั่นคงในชีวิต นะ พลังงานของคนโสดเนาะ รู้สึกว่าโสดเพราะไม่ไม่ไม่ด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาอ่ะก็พยายามทำในสิ่งที่เขาแบบ ตั้งใจทำอะนะคะ แต่อาจจะยังไม่สำเร็จเหมือนเหมือนกันกับคุณเลย แต่สิ่งที่เขาคาดหวังก็คงจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของรายได้นะคะ แต่รู้สึกว่าพลังงานของเขาก็คือเหมือนกับก็พอมีนะคะ ก็มีอยู่นะ มั่นคงอยู่นะนะ เป็นพลังงานของคนที่แบบเรียกว่า ฐานะดี อาชีพการงานมั่นคง อาจจะทำอาชีพ หลายๆอย่างนะคะ อาจจะมีอาชีพประจำ แล้วก็ทำอาชีพเสริมด้วยนะคะ แล้วก็พลังงาน The Fool เนี่ย เขาพยายามที่จะใช้ชีวิตที่อิสระ เขาน่าที่จะเคยมีปัญหาความรักความสัมพันธ์ในอดีตนะ เป็นในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่เลือกไม่ถูกเลือกไม่ได้ แต่ตอนนี้เขาน่าที่จะเลือกได้แล้วนะ เลือกที่จะอยู่คนเดียวแบบอิสระเสรี เลือกที่จะทำอะไรไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียว เลือกที่จะโสดแล้วนะ ตอนนี้เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะ คนคนนี้ อดีตคุณกับเขาคบกันยังไง ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาโสด เออ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่า คนคบคนคุยเก่า หรือว่าคนล่าสุดเก่าๆของคุณ เขา คิดว่าเขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้เวลานี้มาดูสิ สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขามอง คุณ คุณก็ยังเป็นคนในใจเขา คุณก็ยังเป็นคู่รักของเขา เป็นแฟนของเขา เป็นคนที่เขาอยากเจอ นะคะ อยาก อยากพูด อยากคุยนะคะ เป็นคนที่เขาแบบยังไม่ลืมนะคะ ยังติดตาม ยังสอดส่อง นะ ดูชีวิตของคุณ ดูการทำงานของคุณนะ อยู่ในพื้นที่ของเขา The Lover นะคะ ไพ่ในเรื่องของการแบบ เหมือนเขารู้เลยว่าคุณเป็นคู่รักของเขาอะ แต่ทำไมเขาถึงไม่มาล่ะ The Fool คือเป็นคู่รักแบบเขาจินตนาการ <laughs> ในความรู้สึกของเขาเองนะคะ ว่าคุณน่ะเป็นคู่รัก เป็นคนรักของเขา แต่เขาไม่รู้ว่าคุณจะคิดเหมือนเขาหรือเปล่านะคะ เป็นพลังงานของ The Fool นะคะ ความรักที่แบบ ไม่ ไม่คาดหวังอะนะคะ ความรักที่เหมือนกับว่าไม่ ไม่ต้องการที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันตอนนี้เวลานี้ ไม่ได้คาดหวังความสัมพันธ์ แต่มีความ ห่วงใย เป็นห่วง เป็นใย ส่งกำลังแรงใจส่องนะคะ แล้วก็เหมือนอยากจะกลับมาในช่วงวันเวลาที่เขา อาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ แต่ตอนนี้เขาไม่ประสบความสำเร็จ เขายังคิดว่าตัวของเขาเนี่ยยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำ ยังชอบใช้ชีวิตที่อิสระเสรี ยังชอบที่จะเหมือนกับ ทำงานนะคะ อาจจะเป็นอาชีพเสริมของเขาด้วยก็ได้หลายสิ่งหลายอย่าง ณ ตอนนี้เวลานี้มองว่าเขาแอบส่อง แอบดูชีวิตของคุณ นะคะ อยู่ในพื้นที่ของเขาโดยที่ไม่เปิดเผยนะ คนคนนี้ ก็รู้สึกว่าคุณยังเป็นคู่รัก เป็นคนรักของเขา แต่เขาจินตนาการเอง และ เขามองว่าคุณเป็นอย่างไร ณ ตอนนี้เวลานี้ เขามองว่า ชีวิตของคุณน่าที่จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอยู่กับสังคม เพื่อน ครอบครัวของคุณ งานของคุณนะคะ สิ่งที่คุณโฟกัส สิ่งที่คุณเหมือนกับ เหมือนโฟกัสในเรื่องของการเงิน โฟกัสในเรื่องของความความมั่นคงเนี่ย โฟกัสในเรื่องของการที่แบบเหมือนจะ ทำธุรกิจการงานของคุณหลายอย่างอ่ะ เขามองว่าคุณอาจจะทำอาชีพหลายๆอย่าง มีรายได้นะคะ แล้วก็กำลังจะหาเงินนะ กำลังจะทำธุรกิจนะ ที่เหมือนกับว่าสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ คุณเป็นคนที่มีความอดทนมากๆ ในสายตาของเขาที่มองมา เพราะว่าคุณอ่ะ กว่าที่จะเหมือนกับ มั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จอ่ะ คุณลงทุนลงแรงของคุณทำหลายอย่างเลย ไม่เคยหยุดนิ่งเลย นะคะ แม้จะเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมานะ เหมือนมีการเปลี่ยนแปลง มีการ เอ่อ เรียกว่า ออกจากงานประจำมาทำอาชีพเสริมนะ แล้วคุณก็ต้องขยันมากขึ้นอย่างเงี้ย คุณ คุณคือยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอยู่กับธุรกิจการงานของคุณนะคะ อาจจะไม่ได้มีเวลามาใส่ใจหรือว่ามาคิดในเรื่องความรัก เขามองว่าคุณเป็นอย่างไร เขาก็ยังมองว่าคุณเป็น The Empress อยู่ดี นะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ แต่คุณเป็นคนที่เปิดใจให้คนยาก เป็นคนรักคนยากอะนะคะ ถ้าแบบคุณเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายสาวโสดหนุ่มโสดก็รู้สึกว่าคุณก็ยังนะ ยังหาคนที่ถูกอกถูกใจไม่เจอ ยังไม่มีคนที่ใช่ ยังไม่มีสเปคที่ชอบ หรือว่านะคะ เลือกที่จะใช้ชีวิตที่มันเหมือนกับอิสระเสรีนะคะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาคบมาสานสัมพันธ์มาคุยนะคะ ตอนนี้เวลานี้รู้สึกว่าเขามองว่าคุณเนี่ยน่าที่จะ เหมือนปล่อยให้ความรัก ปล่อยให้ชีวิตของคุณเป็นไปในรูปแบบของพรหมลิขิตนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าบางที ในใจของคุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือน อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนอะนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของธุรกิจการงานสร้างความมั่นคงก่อนนะคะ มีทรัพย์สินที่มั่นคงก่อน ก่อนที่จะมีความรักก็ได้ เขามองว่าคุณปล่อยให้ความรักของคุณ เอ่อ เป็นไปในรูปแบบของพรหมลิขิตจัดสรรนะคะ และเขามองว่าคุณ น่าที่จะมีในเรื่องของการ ทำธุรกิจการงานหลายสิ่งหลายอย่าง รับผิดชอบหลายอย่าง ดูแลหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เออ อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเป็นคนที่แบบเหมือนจะต้องดูแลรับผิดชอบนะคะ คนในครอบครัวลูก หรือว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เหมือนกับทำหน้าที่นะ เป็นทั้งคุณพ่อเป็นทั้งคุณแม่ นะคะ แล้วคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเสน่ห์ด้วยนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยคือเหมือนกับไม่ว่าใครเห็นใครก็รักนะ แล้วก็ชื่นชม ในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำ เป็นพลังงานของคนที่เหมือน เอ่อ โสดไปวันๆหนึ่งนะคะ แต่เป็นในรูปแบบของการโสดที่แบบเป็น คนที่เพียบพร้อมอะนะ คนที่พร้อมกับการที่จะมีชีวิตคู่มีชีวิตรัก แล้วก็มีคนที่เข้ามาเสนอตัวให้คุณเยอะแยะมากมาย แต่คุณอาจจะไม่เลือก คุณเลือกที่จะใช้ชีวิตโสดมากกว่านะคะ คุณเลือกที่จะเหมือนกับอยู่กับอะไรที่ตัวของคุณคือ เหมือนกับหมกมุ่นบางคนบางท่านก็คือเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับการทำงาน หมกมุ่นอยู่กับการทำงาน หมกมุ่นอยู่กับการเงิน หมกมุ่นอยู่กับการสร้างรายได้หารายได้ หรือว่าบางคนท่านก็นะคะ ร้ายๆหน่อย <laughs> ก็คือหมกมุ่นอยู่กับอบายมุขของมึนเมา หรือว่ากิเลสตัณหาราคะอยู่นะคะ ยังประมาณที่แบบว่ายังติดสล็อตอยู่ ยังติดแชทนะ คุยกับ พี่มิตรอยู่อะไรเงี้ยนะคะ คุยกับสแกมเมอร์อยู่ อย่างนี้ก็ได้นะ เขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไร เขาเห็นว่าหลังจากที่ตัวของคุณเนี่ย เหมือนมีในเรื่องของความ ความรักที่มันไม่สมหวัง ตัวของคุณก็เลยมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่แบบเหมือน อาจที่จะไปโฟกัสสนใจในเรื่องของการทำงาน นะคะ เป็นส่วนใหญ่ ความรักอาจจะไม่ได้คิด แม้คุณจะเป็นคนที่แบบเหมือนมีรูปร่างหน้าตาดีสวยหล่อ perfect มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณ แต่เขาก็รู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยคือไม่ต้องการที่จะ หาความลำบากให้กับหัวใจของตัวเองอะ ประมาณที่แบบเออ ทำอะไรที่มันทำให้ชีวิตของเราดูดีมีความสุขดีกว่า อาจจะเป็นในเรื่องของเห็นไหมโฟกัสในเรื่องของการเงินนะคะ ความสำคัญในชีวิตก่อน มั่นคงก่อน ส่วนความรัก นะ ไม่ได้คิดเลย ยังไม่ได้คิดนะคะ แต่รู้สึกว่า Queen of Cup เนี่ยมันเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่ อาจจะมีการเยียวยาความรู้สึกของตัวเอง เซนส์สัมผัสรับรู้ได้ว่าถ้าความรักมันไม่สมหวัง หรือว่าไปรักใครไปชอบใครแล้วมักที่จะผิดหวังเนี่ย เราก็ควรที่จะมาเลือกโฟกัสในสิ่งที่สำคัญให้กับตัวเองดีกว่า อย่างเช่นงานและเงินนะคะ แล้วเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรอีก เขามองว่าคุณยังไม่ตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ ในการที่จะเหมือนกับ เลือกทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้ตัวเองมีความสุขอะ ประมาณที่แบบว่าแม้คุณอยากจะมีความรัก หรือว่าอยากจะมีความสุขกับใครสักคนหนึ่ง แต่คุณเหมือนกับมีความกลัวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้วย คุณอาจจะมีการเปิดใจคบคุยหลายๆคน แต่ความสัมพันธ์ที่เข้ามาหลายๆคนไม่สามารถที่จะทำให้คุณ หลุดพ้นออกจากความกลัวเกี่ยวกับความรักได้อะ คุณกลัวความรัก คุณกลัวคนที่จะเข้ามาไม่จริงใจ ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าคุณเป็นคนชัดเจน คุณเป็นคนที่แสดงออกที่แบบเออรักก็รัก ชอบก็ชอบ แต่ถ้าใครที่เข้ามาในรูปแบบของการที่คลุมเครือ ไม่ชัดเจนเนี่ย คุณคือแบบไม่เอาอ่ะ ฉันกลัว ฉันไม่คุยดีกว่านะคะ สิ่งที่ฉันทำได้ก็คือโฟกัสงานเงินเนี่ยแหละนะคะ และเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร คุณเก็บตัวนะคะ คุณใช้เวลาของคุณเนี่ยนะคะ หมกมุ่นอยู่กับการทำมาหากิน คุณเป็นคนที่รักความสันโดษนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับเบื่อกับการที่จะต้องไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นนะคะ ไปทำงานที่มันเหมือนกับเอ่อมีสังคมบุคคลรอบข้างเยอะๆอ่ะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าเลือกที่จะทำธุรกิจการงานที่เป็นส่วนตัวนะคะ เป็นงานอะไรก็ได้ ที่ใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ เป็น เรียกว่านะคะ ในเรื่องของการสร้างรายได้อะนะคะ คือไม่ใช่เป็นงานประจำอะ แต่มันเป็นงานที่เหมือนกับไม่ต้องยุ่งวุ่นวายกับใครนะ ใช้เวลาส่วนตัวหรือว่าใช้พื้นที่ส่วนตัวในการสร้างรายได้ในการสร้างอาชีพ เพราะว่าคุณเบื่อกับสังคม เบื่อกับการพบปะผู้คน เบื่อกับเอ่อความวุ่นวายในชีวิตนะคะ เห็นไหมคุณเหมือนกับว่า เลือกที่จะ ไม่สุงสิงไม่เข้ากลุ่มไม่เข้าพวกนะคะ เลือกที่จะเหมือนกับทำอะไรคนเดียวเนี่ยสามเหรียญ แม้จะเป็นธุรกิจการงานที่สามารถที่จะ คลุกคลีอยู่กับคนนะ แต่คุณก็เลือกที่จะแบบอาจจะทำคลิปอย่างเดียว นะ เป็นหมอดูก็คือเหมือนกับอาจจะไม่ได้รับดูดวง แต่ว่าอาจจะทำคลิปอย่างเดียวก็ได้เช่นกัน ยกตัวอย่างนะคะ คุณอาจจะทำอาชีพอื่นเนาะ ไม่เน้นอาชีพดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าจากหน้าไพ่เนี่ยคือ มันเป็นอาชีพที่แบบเออเดี๋ยวก็อยู่ในห้อง เดี๋ยวก็อยู่บ้านเฉยๆ เดี๋ยวก็ออกไปข้างนอกนะคะ มันคืออาชีพอิสระที่คุณเลือกนะคะ บางคนบางท่านก็มีอาชีพที่เป็นรูปแบบของการที่ครอบครัวมีธุรกิจการงานให้แล้ว หรือว่าบางท่านก็เป็นอาชีพที่แบบเป็น ไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยนะคะ เป็นครีเอเตอร์ ทำคลิปนะต่างๆ หรือว่าอาจจะทำทำคลิปหรือว่าทำอะไรมาจากธุรกิจการงานที่ตัวเองทำนะ ปลูกผักเลี้ยงสัตว์นะอะไรอย่างนี้ก็ได้ และเขาก็มองว่าชีวิตของคุณคือตัวของคุณเนี่ย ไม่พร้อมกับการที่จะสร้างครอบครัว ไม่พร้อมกับการที่จะอยู่เป็นครอบเป็นครัว คืออยากจะทำอะไรคนเดียว โดดเดี่ยว ลงทุนทำอะไรคนเดียวนะ ไม่ต้องการที่จะเหมือนกับว่าสร้างความลำบากให้คนในครอบครัว ต้องการหาเอง ต้องการทำเอง ต้องการเหมือนกับทำธุรกิจการงานที่มันมาจากความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ แม้มันจะหนัก แม้มันจะเหนื่อย แม้มันจะลำบาก นะคะ แต่คุณเชื่อว่าคุณสามารถที่จะผ่านมันไปได้ เพราะว่ามันเหมือนกับสองคทาเนี่ย คุณคิดไว้อยู่แล้วว่าคุณนะคะ ไม่ต้องการที่จะไปทำธุรกิจ ลงทุนร่วมกับใคร คุณต้องการที่จะเหมือนกับทำอะไรที่ตัวเองชอบคนเดียวนะคะ และไม่ต้องการที่จะยุ่งกับใคร ไม่ต้องการที่จะต้องเหมือนกับไปแบ่งส่วนแบ่งกับใครอะไรเงี้ย อ่าเป็นธุรกิจการงานที่ทำคนเดียวได้นะคะแม้มันจะเหนื่อย แต่มันก็ต้องเหมือนกับต้องเรียนรู้ไปอ่ะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปพัฒนาไปต่อยอดไปอารมณ์นี้นี่คือเขามองว่าตัวของคุณอาจจะเลือกที่จะชอบใช้ชีวิตที่มันแบบอยู่คนเดียวสันโดษนะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายสาวโสดหนุ่มโสดนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิ ว่าเขาคนนี้ เขาคิดจะทำอะไรกับคุณไหม เขาคิดจะทำอะไรกับคุณไหมในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ สิบดาบ ทำไมเขาเขาดูเจ็บปวดจังเลย พลังงานของเขาดูเจ็บปวดนะคะพลังงานของเขาดูอยู่ไกลจากคุณมาก แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ เหมือนมีความคิด อะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่า ความรักที่เขาคาดหวังกับคุณเนี่ยนะคะ เหมือนจะต้องฝ่าฟันอุปสรรค <laughs> จริงๆเหมือนจะต้องเหมือนกับว่าจะต้องทำให้คุณยอมรับหรือว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะต้องทำให้บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างยอมรับ ในความรักของเขาที่มีต่อคุณอารมณ์เนี้ยอารมณ์เหมือนตัวของคุณนอกจากจะมีกำแพงในเรื่องของความรักแล้วเขายังมองว่า ความรักการที่เขาจะสร้างความรักกับคุณ การที่เขาจะเป็นคู่รักกับคุณได้เนี่ย มันต้อง ฝ่าฟันอุปสรรค ปัญหา การสนับสนุน นะคะการเห็นด้วยความเห็นด้วยจากบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างด้วย เหมือนครอบครัวของเขาครอบครัวของคุณไม่ต้องการให้เขากับคุณมาเป็นแฟนกัน หรือเขาอาจจะติดพันธะ สิ่งอื่นอยู่ ก็ได้เช่นกันก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าการที่จะมา รักชอบกับคุณเนี่ยมันเหมือนกับ ตัวของเขาจะต้องมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ยืนยันความมั่นคง นะคะในการแสดงออกว่ารักคุณอะนะก่อนที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ นะเขาอาจจะเหมือนกับว่าคิดว่าตัวของคุณและตัวของเขาคือมีเป้าหมายเดียวกันคือการสร้างความมั่นคงคือพร้อมทั้งสองคนแล้วเราค่อยมาเจอกันแต่ถ้าแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่พร้อมเนี่ย ก็คงจะมาเจอกันไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วดูสิไพ่สองถ้วยกับไพ่สิบถ้วย กับคนที่คุณถามถึงคนรักเก่าเนี่ยเขามองว่าชีวิตเขากับชีวิตคุณต้องได้มาเจอกันแน่ๆนะคะต้องได้มาเป็นครอบครัวกันแน่ๆเพราะว่าคุณและเขามีเป้าหมายเดียวกันแต่กว่าที่จะแบบมาเป็นครอบครัวด้วยกันกว่าที่จะมาเป็นแฟนกันเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานานพอสมควรเนาะ ดูสิ รู้สึกว่ายังไม่มีฝ่ายใด อยากจะ take action เลยอะยังจะหมกมุ่นอยู่กับการทำมาหากินอยู่เลยนะ แต่มีความรักที่มีต่อกันอยู่ นี่คือพลังงานของเขานะคะ ที่คิดกับคุณในอนาคตข้างหน้า รู้สึกว่าคนเก่าของคุณเนี่ยคือแบบ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของ third party รักสามเศร้าเนาะ แต่มีปัญหาในเรื่องของความ ไม่พร้อมกับการสร้างครอบครัวกับคุณแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหน่อย ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะตอนนี้เวลานี้ engagement จ้า นะคะ เออ ตกลงปรงใจ แต่งงานใช้ชีวิตคู่ ยันแก่ยันเฒ่าอ่ะ เออ ประมาณจะเจอกันประมาณสัก เออห้าสิบไหม นะ คุณกับเขาเนี่ย แล้วก็คือแต่งงานกัน ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แล้วก็ฮันนีมูนนะ ไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ คุณกับเขามีความรู้สึกเหมือนเข้าอกเข้าใจกันดีอะนะ Calling in your soulmate คือพลังงานของ soulmate พลังงานของเนื้อคู่ที่มีความสัมผัสรับรู้ถึงความรักที่มีต่อกัน มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์อะคุณ มันเป็นความรักที่แบบว่ายังไม่ได้คาดหวังอะไรถ้าหากเรายังไม่พร้อมที่จะเป็นแฟนกัน Religious Factor มีระยะทางมีความห่างไกลของคุณและเขา แต่ว่าความรักคือยังผูกพันกันอยู่ บางคนนั่นคือแบบเหมือน ปัญหาความรักความสัมพันธ์อาจจะเพราะนะตัวเขามีลูกมีเคยมีครอบครัวเคยมีลูกมาแล้ว หรือว่าความสัมพันธ์คุณและเขาคือรู้จักกันสมัยเด็กนะคะ และ romantic feeling เป็นพลังงานของคนที่แบบรักกันจริงๆนะ ชอบกันจริงๆ หลงไหล เขาหลงไหลในตัวคุณมากๆ Release your ex ปลดปล่อยความรู้สึกกลัว ถ้าหากใครคนใดคนหนึ่งมีความรู้สึกกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ไม่ต้องกลัว จงเชื่อมั่นศรัทธา เชื่อมั่นในความรักนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ปลดปล่อยมันซะ อดีตนะไม่สำคัญ ปัจจุบันและอนาคตเท่านั้น ที่จะทำให้คุณกับเขาเนี่ยมาครองคู่กัน นี่คือพลังงานของคนรักเก่าคนคุยเก่าคนล่าสุดนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ